สวัสดีครับผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็กลับมาพูดเรื่องปวดหัวแทรกนิดนึงแล้วกันนะครับ คำถามที่เจอบ่อยอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า อาการปวดหัวจากความเครียดเนี่ย ต่างจากอาการปวดหัว จากไมเกรน หรือว่าเหมือนกันนะครับ ปัญหานี้ก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าอาการปวดหัวจาก ความเครียดเนี่ย กับอาการปวดหัวจากไมเกรนเนี่ย โดยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาการปวดหัวที่คนละแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วก็คนละโรคกันด้วยนะครับ อันนี้หมอต้องพูดว่าหมอไม่นับรวมถึงคนไข้ที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วและเกิดความเครียดนะครับ แล้วความเครียดนั้นน่ะกระตุ้นไมเกรนให้เกิดอาการปวดหัวแบบไมเกรนนะครับอันนี้ ไม่ได้พูดถึงกรณีนี้นะครับแต่ว่าพูดถึงว่าในคนไข้ที่ไม่เคยมีไมเกรนไม่มีโรคไมเกรนเลยเนี่ยแล้วเขาปวดหัวจากความเครียดเนี่ย อาการปวดหัวชนิดนี้ จะต่างกับอาการปวดหัวของผู้ป่วยไมเกรนแบบชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าอาการปวดหัวจากความเครียดเนี่ย มันคืออะไรนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยผู้ป่วยไมเกรนบางคนเนี่ยก็มีอาการปวดหัวทั้งสองแบบเลยก็คือ ปวดหัวจากความเครียดเองและก็ปวดหัวจากที่ความเครียดเนี่ยไปกระตุ้นไมเกรนนะครับ ฉะนั้นก็จะได้แยกได้ว่าอาการปวดหัวเหล่านี้คืออาการปวดหัวของภาวะไหนกันแน่นะครับอาการปวดหัวจากความเครียดเนี่ยเมื่อเราได้ยิน ประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณหมอก็จะนึกถึงโรคโรคหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าอาการปวดหัวจาก กล้ามเนื้อรอบศีรษะเนี่ย ตึงตัวนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า tension headache นะครับ คำว่า tension ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือแรงตึงนะครับ ฉะนั้นอาการปวดของผู้ป่วยที่เป็นโรค อาการปวดหัวจากกล้ามเนื้อบริเวณรอบศีรษะตึงตัวหรืออาการปวดหัวจากความเครียดเนี่ย จะมีอาการปวดหัวที่เป็นลักษณะเหมือนมีอะไรมารัดนะครับ ตื้อๆนะครับบีบๆที่หน้าผากหรือที่ขมับเนี่ยจะเจอบ่อยที่สุดนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือน บีบ รัดนะครับแล้วก็ตื้อนะครับ ที่หน้าผากหรือขมับเนี่ยสองข้างนะครับสองข้างเลยนะครับ จะไม่ค่อยมีอาการตุบนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเป็นที่ท้ายทอยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันต่างจากไมเกรนและไมเกรนเนี่ยจะชอบปวด ตุบเหมือนชีพจรเต้นตุบตุบตุบแล้วก็มักจะมีการ วิ่งไปลามไปจากท้ายทอยเนี่ยขึ้นมาด้านหน้านะครับ แล้วก็มักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งเป็นหลักนะครับแต่อาการปวดหัวจาก ภาวะ กล้ามเนื้อบริเวณรอบศีรษะตึงตัวหรืออาการปวดหัวจากความเครียดเนี่ย จะเป็นสองข้างนะครับเท่าๆกัน แล้วก็จะเป็นลักษณะตื้อไม่ตุบนะครับและก็ไม่ค่อยวิ่งไปวิ่งมาไม่มีการเดินทางของตำแหน่งของที่ปวดหัวนะครับอยู่ตรงที่หน้าผากและขมับก็อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็อาการปวดหัวเนี่ยอย่างที่2นอกจาก ตำแหน่งและลักษณะการปวดจะต่างจากไมเกรนแล้วเนี่ยความรุนแรงก็จะ เป็นลักษณะค่อนข้างน้อยถึงปานกลางนะครับ ไม่ได้รุนแรงมากเหมือนผู้ป่วยที่ปวดไมเกรนนะครับก็จะปวดรุมๆปวดตื้อๆ ฉะนั้นอาการปวดแบบนี้บางทีเป็นได้ตั้งแต่หลักชั่วโมงครึ่งชั่วโมง แล้วหายจนลามไปถึงเป็นสัปดาห์ก็มีเพราะว่ามันปวดหนึบๆปวดแบบว่ารุมๆปวดรุมๆปวดบีบตื้อๆนะครับ มันไม่ได้ปวดแบบตุบๆและรุนแรงมันสามารถปวดได้นานเรื้อๆรังๆได้ครับ ก็จะมีเป็นความต่างจากไมเกรนในเรื่อง ความปวดความรุนแรงแล้วก็ เวลาในการปวดนะครับซึ่งอาจจะรุมๆตื้อๆบีบๆไปนานเลยนะครับ อันที่3เนี่ยก็คือว่า ผู้ป่วยที่เป็นโรคอาการปวดหัวจากความเครียดเนี่ย จะไม่ค่อยมีอาการคลื่นไส้นะครับก็จะ ไม่มีอาการแพ้แสงไม่มีอาการแพ้เสียงในขณะที่ปวดหัวนะครับ ซึ่งต่างจากผู้ป่วยไมเกรนเนี่ย หลายๆคนเนี่ยจะมีอาการคลื่นไส้ค่อนข้างเยอะช่วงที่ปวดหัวหรือหลังปวดหัวนะครับ ช่วงที่ปวดหัวเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการ แพ้เสียงคือหมายความว่าได้ยินเสียงแล้วมันปวดเยอะขึ้นนะครับหรือว่า กระดุกกระดิกเขย่าหัวแล้วมันปวดเยอะขึ้นแล้วก็พอ ช่วงที่ปวดเนี่ยพอมีแสงเข้ามาก็จะทำให้อาการปวดรุนแรงขึ้นนะครับ ในผู้ป่วยที่มีอาการปวดหัวจากความเครียดเนี่ยอาการเหล่านี้อาจจะมีเหมือนกันแหละแต่อาจจะน้อยนะครับ ฉะนั้น ข้อแตกต่างก็คือมี3ข้อเลยนะครับก็คือ ลักษณะการปวดจะเป็นลักษณะว่าปวดตื้อๆบีบๆนะครับเป็นสองข้างนะครับเป็นที่หน้าผากเยอะกว่าแล้วก็เป็นไม่ค่อยเป็นข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มักจะปวดยาวนานได้นะครับ แล้วก็การปวดเนี่ยจะไม่ได้รุนแรงมากแต่ก็ไม่มีอาการร่วมอะไรที่ เหมือนไมเกรนอย่างเช่นคลื่นไส้แพ้แสงแพ้ เสียงนะครับในช่วงที่ปวดนะครับ มาพูดถึงวิธีการรักษาง่ายๆก่อนนะครับ วิธีการรักษาโรคปวดหัวจากความเครียดเนี่ยมันจะต่างกับไมเกรน ค่อนข้างเยอะในแง่ว่า ยาที่ใช้เนี่ยก็เป็นยาค่อนข้างพื้นฐานนะครับแล้วก็มักจะใช้วิธีการกินชั่วครั้งชั่วคราวเป็นหลัก สิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยกลับเป็นเรื่องการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและก็ลดตัวกระตุ้นนะครับ ถ้าพูดง่ายๆสุดๆก็คือต้องพยายามทำตัวให้มันชิลๆนะครับแบบ สบายๆนะครับไม่เครียดไม่รีบร้อนไม่เร่งรีบอะไรนะครับก็จะทำให้ อาการเหล่านี้มันเป็นน้อยนะครับโดยสังเกตในผู้ป่วยเนี่ยก็จะมักมีอาการช่วง เย็นๆหรือบ่ายๆที่ เกิดจากการที่โทรมงานมาตั้งแต่ภาคเช้าทั้งวันทำงานหนักหน่วงต่อเนื่องนะครับสมองมันเกิดความเหนื่อยล้าครับฉะนั้น ทำตัวชิลๆไม่คิดอะไรมากนะครับปล่อยวางบ้างครับ หรือภาษาอังกฤษเขาจะใช้ว่าเหมือน modify lifestyle คือหมายถึงว่าทำชีวิตให้มันแบบมีสุขสภาวะที่ดีไปออกกำลังกายมีวันพักผ่อนนะครับมีการที่หยุดการทำงานบ้างมีการปล่อยวางเรื่องการทำงานบ้างนะครับ ออกไป exercise แบบ stretching ยืดเส้นยืดสายเบาๆระหว่างการทำงานทุกครึ่งชั่วโมงไม่ใช่ทุกชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงครับไปยืดเส้นยืดสายเดินเล่นเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมบ้างครับก็จะทำให้อาการเหล่านี้มันโอกาสในการเป็นเนี่ยน้อยลงนะครับ ฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าต้องไปปรับตัวเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันความเครียดสะสมอะไร เพิ่มการออกกำลังกายอย่างนั้นมากกว่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยง่ายๆนะครับว่า อาการปวดหัวจากความเครียดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ป่วยโรคปวดหัวไมเกรนนะครับแล้วก็คนไข้ที่มีอาการปวดหัวจากความเครียดนะครับ สวัสดีครับ